ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะก็เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกโค้ดแบบฟรีๆตามคำขอนั่นเองนะครับที่แบบว่าหลายๆคนได้โหวตมาเมื่อวานนะครับเพราะว่ากิจกรรมเมื่อวานก็จะมีทางด้านของกิจกรรมหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับที่แบบว่าพี่ให้โหวตเมื่อวานนะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับที่แบบว่าเข้ามาร่วมเล่นสนุกกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะนะครับเนาะแจกโค้ดในคลิปนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าพี่ไปรวบรวมมาแล้วนะครับก็คือหมายเลข1นะครับเป็นสกินหมัดนะครับแล้วก็หมายเลข2นะครับจะเป็นทางด้านของในเรื่องในส่วนของเพชรนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรก็หมายเลข2อยากได้บัตรก็หมายเลข1นะครับแต่พี่ขอบอกงบ1บาทสุ่มรหัส Free Fire จะได้ไหมมาสุ่มครั้งแรกได้เกลือทุกคนรอบนี้ขอ5ครั้งละกันได้เกลือมาอีกแล้วนะครับเนาะรอบนี้นะครับขอ10ครั้งละกันนะครับเนาะเกลืออีกแล้วนะครับทุกคนทีละ3ครั้งพอเดียวหมดนะครับได้แล้วนะครับทุกคนนี่นะครับก็ได้รหัสมาแล้วไปรีวิวกันมีหัวค้างคาวกางเกงนอนอย่างตึงใครอยากสุ่มตามเข้าลิงก์ใต้คลิปมาได้เลยสุ่มไม่มีเกลือก็มีนะครับทุกคนบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่ไปสรุปคะแนนมาแล้วนะครับเนาะก็คือคะแนนสูสีกันมากๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าคะแนนใกล้กันมากๆเลยนะครับพี่ก็เลยแบบว่าจะตัดสินใจนะครับเนาะก็คือจะแจกทั้ง2อันเลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ามีทั้งโค้ดนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นสกินหมัดถาวรนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดสกินหมัดนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของบัตร Garena นะครับที่แบบว่าแจกให้แบบฟรีๆมูลค่า300บาทนะครับหรือว่าถ้าตีเพชรก็ประมาณ 1,060 เพชรเองครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของเพชรนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ในส่วนของสกินมานะครับก็ต้องติดตามคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าพี่จะแจกโค้ดในคลิปนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดจะขึ้นในคลิปนี้เลยนะครับจะขึ้นตรงไหนอะไรยังไงพี่จะไม่บอกแล้วกันนะครับก็ติดตามดูเองแล้วกันนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของโค้ดนะครับเนาะก็ต้องติดตามนะครับก็จะเป็นประมาณเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปแจกโค้ดหรือว่าแจกเพชรนะครับวันนี้พี่ก็จะมาอัปเดตในส่วนของ Booyah Pass ซีซั่นใหม่นะครับเนาะหรือว่า Booyah Pass ซีซั่นที่11นะครับที่จะมาถึงนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าต่อไปนะครับจะเป็นทางด้านของ Booyah Pass ปลาสลามนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ได้หลุดออกมาแล้วนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า Booyah Pass ตัวถัดไปนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของกระเป๋านะครับเนาะที่แบบว่า มาประมาณนี้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นกระเป๋าสายฟรีด้วยนะครับเนาะสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะสำหรับกระเป๋าตัวนี้นะครับก็คือพี่จะมาอัปเดตให้ดูก่อนล่วงหน้าละกันนะครับเผื่อคนไหนที่แบบว่ายังตัดสินใจไม่ได้หรือว่ายังไม่รู้นะครับว่าจะสวยหรือไม่สวยขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของซุปเปอร์หญิงนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับซุปเปอร์หญิงนะครับก็ถือว่าน่ารักประมาณหนึ่งเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของโปรไฟล์นะครับสำหรับสายฟรีนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกระเป๋านะครับเนาะก็เป็นกระเป๋าเป็ดน้อยตัวนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่ากำลังพายนะครับเนาะในส่วนของปลานะครับที่ตุยไปแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็คือจะเป็นทางด้านของรถนะครับเนาะครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของรองเท้าแตะนะครับเนาะก็เป็นรองเท้าชายหาดเป็นรองเท้าแตะนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของซุดนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของซุดผู้ชายนะครับเนาะก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเอฟเฟกต์เยอะจัดๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเอฟเฟกต์เยอะมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับเนาะก็คือยังจะมีทางด้านของ skin ระเบิดปลากระปักเป้านะครับเนาะก็เรียกแบบนี้ละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นระเบิดปลาปักเป้านะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะเอฟเฟกต์เยอะมากนะครับเนาะก็เป็นรูปปลาขึ้นมาประมาณเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าอย่าพลาดละกันนะครับและมี skin ปืนด้วยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ M60 นะครับเนาะทาวอนนะครับก็จะประมาณเลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของ skin ปืนนะครับและ skin สายฟรีนะครับเนาะก็มี skin ถาวรเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็น skin สายฟรีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับแล้วก็ skin สายเติมเป็นทางด้านของนี่นะครับเนาะก็เป็น M60 ถาวรนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอน 100% นะครับทุกคน และก็ยังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของ skin กระเป๋าด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของ skin กระเป๋านะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก็จะมีทางด้านของไม้เบสบอลด้วยนะครับก็เป็นไม้เบสบอลประมาณนี้นะครับที่แบบว่าสวยมากนะครับเนาะก็เป็นปลานะครับเนาะก็เป็นปลาประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าสุดจริงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ skin กระเป๋านะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็น skin กระเป๋าประมาณนี้นะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin กระเป๋านะครับเนาะก็จะได้แน่นอนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงๆนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือ skin นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ice wall นะครับเนาะก็พี่ขอบอกเลยนะครับว่าเป็น skin ice wall ปลาฉลามประมาณนี้นะครับก็เป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับเนาะก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนมาทุกคนเราก็มาถึงช่วงเวลาที่จะแจกโค้ดกันแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของโค้ดนะครับที่ฟรีๆนะครับที่แบบว่าพี่หามาให้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากว่าจะทำมาได้นะครับเนาะสำหรับโค้ด skin หมัดนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ด skin หมัดนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของจุดนี้ละกันนะครับเพราะว่าจุดนี้นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของโค้ดนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะอยากได้มานานนะครับก็จะเป็นทางด้านของโค้ด skin หมัดเลยนะครับสำหรับโค้ด skin หมัดนะครับหลายคนถามมานะครับว่าหาได้จากไหนนะครับก็คือที่ไปทำมานะครับเนาะก็จะมีร้านหนึ่งนะครับที่แบบว่ารับทำอยู่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับอยากให้แจกโค้ดอันไหนครับก็สามารถแจกให้ได้นะครับเนาะก็ต้องเป็นโค้ดที่แจกให้ได้จริง ๆด้วยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าขอเวอร์เกินไปแล้วพี่จะแจกให้นะครับอันนั้นก็ไม่จริงนะครับก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของเรื่องโค้ดนะครับเนาะพี่จะขึ้นในคลิปให้นะครับแล้วก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะจะมีแค่1คนเท่านั้นนะครับที่สามารถได้โค้ดไปนะครับแล้วก็ถ้าได้ไปแล้วนะครับจะได้ skin หมัดเลยนะครับเนาะแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับส่วนเพชรก็จะขึ้นให้เหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นเลขบัตร Garena อยู่ด้านบนนะครับเนาะก็ถ้าคนไหนใส่เร็วก็จะได้ไปเลย 1,060 เพชรนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าโค้ดมีโอกาสใส่ได้หมดทุกคนแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมาเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาให้ตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับโค้ดแล้วก็บัตร Garena นะครับเนาะ นี่เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของโค้ดนะครับที่แบบว่าตอนนี้พี่ขึ้นให้แล้วนะครับเนาะแล้วก็มีบัตร Garena นะครับที่แบบว่าตอนนี้พี่ขึ้นให้แล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เอาไปใส่หมด2อันแล้วยังไม่ได้นะครับเนาะก็คืออย่าเพิ่งเสียใจแล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่ก็มีการแจกเพชรด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่จะมีการแจกเพชรก็คือถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทละกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆละกันนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูคลิปให้จบด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองนะครับเนาะถ้าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับถ้าอยากเป็นคนโชคดีคนต่อไปนะครับเนาะก็ต้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่แจกทุกสัปดาห์แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็อาจจะแจกทุกวันเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่า ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็มาแจกโค้ดมารีวิวอัปเดตใหม่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่ชอบ Booyah Pass ตัวใหม่หรือเปล่านะครับเนาะก็ฝากคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับคนละ1ทีละกันนะครับก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็น้องๆคนไหนนะครับที่ชอบนะครับแต่ก็ไม่มีเพชรนะครับเนาะก็คือคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอยากได้อะไรนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนนะครับหรือว่าพี่ๆคนไหนนะครับอยากได้อะไรก็ขอมาได้เลยนะครับถ้าเติมไม่ได้เดี๋ยวเติมให้นะครับน้องก็จะเปามาเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วหรือว่าน้องๆคนไหนเข้ามาแล้วนะครับอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกของเรื่อยๆละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย